ขอไว้อาลัยต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของมือกีตาร์ฝีมือดีสิงห์แห่งวง Sqweez Animal ที่ตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองนะครับด้วยการกระโดดตึกเสียชีวิตเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ช็อกแฟนคลับวง Sqweez Animal ที่ได้ทราบข่าวร้ายว่ามือกีตาร์ในตาเศร้าสิงห์ประชาธิป มุสิกพงศ์วัย สามสิบเอ็ด ปี ตัดสินใจจบชีวิตเพราะรักร้าว ด้วยการกระโดดคอนโดหรูย่านทองหล่อ เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ สี่ทุ่มของวานนี้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่าได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบผู้ตายเดินเข้าห้องพักชั้น เก้า มาเพียงลำพังเมื่อเวลาประมาณ สามทุ่ม ก่อนจะตัดสินใจกระโดดระเบียงในอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมา ร่างลงมาติดที่ระเบียงชั้น สี่ แม้ว่าญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต แต่ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ขณะที่นายวีระกานต์ มุสิกพงศ์นักการเมืองดัง บิดาของหนุ่มสิงห์กล่าวว่าไม่ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย เพราะทราบมาว่าลูกชายมีปัญหากับแฟนสาว นักร้องชื่อดังเฟย์พรปวี รวมถึงภายในห้องพักยังพบจดหมายที่เขียนถึงฝ่ายหญิงอีกด้วย และก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้โทรไปคุยกับแม่สั้นๆ ก่อนจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองสำหรับศพจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าทองต่อไปค่ะ
ผมเสียลูกไปแล้ว เคยสั่งว่าถ้ามีปัญหา คิดไม่ออก แก้ไม่ตก ให้มาหาพ่อกับแม่รออยู่ที่บ้าน ก็มีปัญหาเรื่องแฟนนิดหน่อย
เป็นจดหมายเหรอคะ
เป็นจดหมายน้อย เขียนถึงแฟนนะ แต่ผมไม่อยากจะกล่าวถึงเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะเดือดร้อนไปถึงอีกคนหนึ่ง
สำหรับแฟนสาวเฟย์พรปวียังไม่ออกมาเปิดใจถึงการสูญเสียใดๆ แต่ในอินสตาแกรมส่วนตัวได้โพสต์ภาพท้องฟ้ามืดมิดและมีดวงดาวพราวเต็มท้องฟ้าที่แสดงถึงความเสียใจต่อการจากไปของอดีตคนรัก ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันมากมายค่ะ